มิสแกรนด์ภูเก็ต ชุด นางหงส์ยอดมงกุฎ ชุดแต่งงานแบบบาบา ในวัฒนธรรมของชาวเปอรานากัน เจ้าสาวจะสวมใส่มงกุฎดอกไม้ไหว หรือฮั่วกวน ประดับด้วยหงส์รำแพนหางอยู่ที่ยอดบนสุด เพราะหงส์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของสตรีผู้สูงศักดิ์งดงาม มีคุณค่า ชุดนางหงส์ยอดมงกุฎนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากหงส์ที่ใช้ประดับอยู่บนยอดมงกุฎฮั่วกวน เพื่อให้มิสแกรนด์ภูเก็ตผู้สวมใส่ชุดนั้น ได้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่งดงามล้ำค่าดั่งหงส์ที่กำลังรำแพนหางบินอยู่บนท้องฟ้า สมกับคำกล่าวที่ว่า ความงามอันเป็นนิรันดร์ ออกแบบโดย นายจิรภาส อภินันทาน ผู้ตัดเย็บ นายพัชระแก้วกระจ่าง นายอธิกุลธีระวงศ์สุวรรณ GL Garlet Design